สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับช่องคนต้นเรื่องนะครับ วันนี้วันที่ห้า เป็นวันลอยกระทง พามาที่ วัดอรุณครับเพื่อนๆพี่ๆครับ ช่วงเย็นๆบรรยากาศดีมากเลย แดดร่มลมตกนะครับ พามาชมภาพสวยๆเดินไป ชมบรรยากาศด้านในด้วยกันนะครับ นักท่องเที่ยว เริ่มทยอยมาละคนเยอะเลยทีเดียวครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมานะครับ คนเยอะเลย คึกคักมากเลยครับตอนนี้นะ
Photographer ไหม
สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวเข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกัน
สามรถออกเปล่า
Be careful, be careful, move, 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 quick, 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 quick.
ว้าว ด้านในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ พื้นที่ภายในพระปราง คึกคักที่สุดเลยครับ ช่วงของเย็นวันที่ห้าวันลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวขยับนิดนึงเพื่อนๆครับ เต็มไปหมดเลยคึกคักมากๆ วันสุดท้ายของประเพณีลอยกระทงนะครับ ชุดไทยสวยๆ ด้านในนี้มีแต่รอยยิ้มครับเพื่อนๆพี่ๆครับ มีแต่รอยยิ้ม สุดยอดด้านบนนะครับ มีแต่ภาพสวยๆ สวยงามจริงๆ โอ้โห ด้านบน ชั้นสองของพระปรางนะครับ อยู่ด้านบนนู้นคนเต็มเลย นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเต็มเลยครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนด้วยกันนะครับ ว้าว สวยมาก สวยที่สุดเลยครับ มีแต่ชุดไทยสวยๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้นะ ท้องฟ้าก็สวยไม่มีฝนแล้วนะครับ สวยที่สุดเลยครับเพื่อนๆพี่ๆครับ บรรยากาศดีที่สุดเลยวันนี้นะ โอ้โห ชุดไทยขายดีครับ แบบนี้ก็ถูกใจนักท่องเที่ยวสิครับ ฝนก็ไม่ตกแล้ว ได้ถ่ายรูปสวยๆ รวมถึงมีอาหารอร่อยๆด้วย วัดอรุณวันนี้ ประเพณีลอยกระทง สวยมากๆ แดดอ่อนๆครับ ช่วงเวลาเย็นๆ เพื่อนๆพี่ๆครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะครับ พระปรางวัดอรุณวันนี้ สวยจริงๆครับ เพื่อนๆพี่ๆ สวยมากๆ เข้ากับเทศกาล เข้ากับประเพณีลอยกระทงในวันนี้เลยครับ ชุดไทยสวยๆ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสวมใส่นี่ โอ้ เป็นอะไรที่งดงามมากๆ เข้ากับบรรยากาศเลยครับ โอ้โห เห็นแล้วชื่นใจ เห็นแล้วถูกใจที่สุดเลยครับ นานๆได้มาถ่ายสักครั้งหนึ่งเห็นภาพสวยๆแบบนี้ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดจริงๆเลยครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ เข้าสู่หมวดของเอ่อการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ฝนน่าจะ น่าจะหมดแล้วมั้งครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวคึกคักแล้วเริ่มกลับมาอีกแล้วครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ มาเที่ยวกันนะครับ ช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยว มาเที่ยววัดวาอารามของประเทศไทยนี่แหละครับ วัดอรุณก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันนะครับ มาไหว้พระภายในวัดอรุณก็มีพระพุทธรูปนะครับ เก่าแก่เยอะแยะมากมายให้เราได้กราบไหว้บูชาขอพรกัน มีมุมสวยๆให้เราได้ถ่ายรูป นอกจากอองค์พระปรางแล้ว โบสถ์น้อยวิหารน้อย ก็จะมีจุดสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปรวมถึงให้นักท่องเที่ยวได้มาขอพรมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอรุณนะครับ แล้วก็มีด้านในของพระวิหารและก็พระอุโบสถนะครับ พระพุทธรูปเก่าแก่มากๆ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปที่พี่ๆช่างภาพมักจะนิยมพานักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปครับ เพราะมันสวยมากเลย แล้วก็จะมี ริม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ภาพสวยๆ ช่วงเย็นๆพระปราง ในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็จะทำให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกัน วัดอรุณเป็นอีกวัดหนึ่งที่เข้าถึงได้ง่ายครับ การเดินทางสะดวก มาทั้งทางเรือทางรถสะดวกสะดวกสบายนะเพื่อนๆพี่ๆครับ สะดวกสบายมาก อยากให้ทุกคนได้ มาท่องเที่ยวกันนะครับ ถ้าไม่ได้ไป ต่างจังหวัดก็ในกรุงเทพนะครับ มีจุด สำหรับให้เราท่องเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วยกันสำหรับวัดอรุณเนี่ย พระปรางถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยและต้องมาที่นี่นะครับ นี่คือไฮไลท์สำคัญที่คนทั่วโลกรู้จัก วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ ต้องบอกว่าคึกคักที่สุดเลย ด้านบนเองนักท่องเที่ยวก็ เรียกว่าได้ ได้ถ่ายรูปกันอย่าง สมใจเลยครับ ทุกมุมเลย ช่วงเย็นๆอากาศดีครับเพื่อนๆพี่ๆผมยืนอยู่ด้านบนนี้ผมไม่อยากลงเลยครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ความสวยงาม โอ้โห ยิ่งตอนนี้ทางวัดเปิดเพลงเข้ากับบรรยากาศมากๆเลย สุดยอดเลยครับเพื่อนๆพี่ๆครับ ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกัน นะครับ วัดเปิดเพลงได้บรรยากาศจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ มีอีกหลายจุดเลยที่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวไปด้านนอกนะครับ เพื่อนๆพี่ๆไปหามุมสวยๆไปดูด้านนอกบรรยากาศด้านนอกกันครับ ว่ามีอะไรให้เราได้ชมกันบ้าง คนเยอะมากๆเลยครับ ด้านในพระปรางเนี่ยเดี๋ยวผมพาออกไปด้านนอกนะครับ ไปชมบรรยากาศด้านนอกกันว่า มีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างครับ เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวเดินไปกันก่อน ด้านบนก็ยังคงคึกคักเหมือนเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ เดี๋ยวไปด้านนอกกันครับ ช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมานะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ใครที่มาเยือนวัดอรุณ เดินเข้ามาในพระปรางก็จะต้อง ถ่ายรูปกันก่อนเป็นที่ระลึกเลยครับ ตรงนี้มุมสวยๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านนอกนะครับ เห็นว่ามีการสาธิตการทำกระทงด้วย ของแต่ละภาคนะครับ ไปชมด้านนอกกันดีกว่าครับ สวยมากเลยครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ นี่นำมาโชว์กันนะครับ กระทงของแต่ละภาค มีการสาธิตการทำกระทงด้วยนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะฮะ เตรียมเตรียมไว้พร้อมแล้ว ใครอยากจะ ทำกระทงนะ ก็ เย็นนี้ก็มาลองได้นะครับ สวยมากของแต่ละภาคนะ ทุกภาคเลยครับ จัดโชว์อยู่ตรงนี้ ส่วนด้านหลังก็ เป็นจุดสำหรับสาธิตการลอยกระทง การทำกระทงครับ บรรยากาศคึกคักช่วงเย็นๆนะฮะ อากาศไม่ร้อนลมโชยๆนะครับ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้ายวันที่ห้า ของกินเยอะเลยครับที่นี่ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู จุดที่จำหน่าย ขายอาหารเครื่องดื่มนะ มีทั้งอยู่ด้านหน้าของ โบสถ์น้อยวิหารน้อยนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็ อยู่ตรงบริเวณ ต้นโพลานโพตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดู สำหรับใครที่จะมาก็ เย็นนี้ลองมาดูนะครับ ตรงนี้เป็นจุดลอยกระทงนะ โอ้ต้องบอกว่า นักท่องเที่ยวสวมชุดไทย สวยๆเยอะเลย เข้ากับบรรยากาศเลยครับ คนไทยคนต่างชาติ เดินกันอย่างมีความสุขเลยครับ ใกล้ๆกันนี้ก็จะมีการสาธิตการทำลูกปัด การทำกระทง ให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองทำกันนะครับ ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆ ดีจริงๆครับ ถ่ายรูปก็คงจะสวยนะวันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวมาก็ได้ถ่ายรูปกันครับ ครั้งหนึ่งมาเที่ยวเมืองไทย ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันไว้นะฮะ นี่ครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ ถ่ายตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ ตรง กระทงที่นำมาโชว์นะ ของแต่ละ ของแต่ละภาค แล้วก็เป็นจุดสาธิตการทำกระทงนะครับ ก็ถ่ายรูปเก็บไว้ครับ มาเที่ยวเมืองไทยแล้ว ก็ต้องไม่พลาด โอกาสหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้จะ ไม่เต็มร้อยนะ มีการไว้อาลัยของ แม่หลวง แต่การ จัดงานก็ยังคงอยู่ครับ ก็ ยังคง สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของเราต่อไป นี่คือร้านอาหารนะครับ ของแต่ละภาคเลย ของกินอร่อยๆทั้งนั้น เพื่อนๆพี่ๆครับ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับ ไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว ไว้สำหรับต้อนรับ คนที่จะมาเที่ยว ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวเดินดูไปด้วยกัน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ